นี่คือ Lady Nemesis นะครับ จาก Resident Evil อันนี้ก็เป็น mod นะครับ mod ในเกม ใครที่อยากโหลด mod ก็ไปโหลดได้นะครับในเว็บนะครับ เว็บอะไรวะ ผมจำชื่อเว็บไม่ได้ คือแต่เว็บนั้นเราต้องมี Steam ก่อนนะครับ เราต้องมีบัญชี Steam เปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการครับ โชว์จักแร้และก็นมอัน บิ๊กบึ้ม และก็หมวกอันใหญ่ใหญ่ กับ Lady Nemesis เราจะเรียกว่าเจ๊บวมแล้วกันนะครับ เจ๊บวม นี่วันนี้มีรถ sport car กันด้วยครับ อันนี้น่าจะเป็น sport car หรือเปล่า ไม่ sport car ก็ซุปเปอร์คาร์นะ
Is an extreme
ออกมานี่ก็ใส่สะโพกโยกย้ายแล้วก็
his way to
แน่นอนครับนมใหญ่
from Panama City, Florida, weighing in at 800.
จาก Resident Evil นะครับ ภาค 8 นะฮะ เดินมาแบบนี้ ส่วนพี่ตั๊กว่าไง พี่ตั๊กบอกนี่ มาสักวันต้องได้ดี นี่จะฟาดก่อนครับ สักวันต้องได้ดีครับ พี่ตั๊กของเราต้องใช้อุปกรณ์สักหน่อย ตีตูดไม่โดนตี เอาครับพี่ตั๊กตีไปอีก พี่ตั๊กตีอีกรอบหนึ่งนี่พี่ตั๊กครับ พี่ตั๊กคึดแล้วครับนี่ครับโชว์กล้าม โชว์กล้ามให้กับสาวๆทางนี้บอกไม่ต้องโชว์แล้วนี่จับเวียงอัดเลย นี่แหละครับ เอาไม้มาแล้ว ตีพี่ตั๊กพี่ตั๊กไม่หลบครับพี่ตั๊กชอบความซาดิสนะตี มายังไง ว่าทางนี้ลากคอมาตบ นี่ตั๊กบอกว่าไงชอบไว้ต่อยหน้าเจอตบโอ้ยพี่ตั๊กซีดเลยทางนี้จับเวียงขึ้นไปบนเวที เอาละครับตามมาครับพี่ตั๊กโอ้ยแสบซวงนี่พี่ตั๊กศอกอัดเข้าไปจังหวะนี้เนาโอ้ยพี่ตั๊กโดนเลยครับโค้ชไลน์สวนกลับระยะสั้นครับ ทางนี้ต่อยหน้าเอาชกไปอีก เล่นงานต่อครับ จับเวียงตกเวทีไปเลยครับ ตามมาเล่นงานพี่ตั๊กครับเอาทางนี้ <laughs> เชือกล้าง ทางนี้พี่ตั๊กโดนต่อยพี่ตั๊กจับเวียงไป พี่ตั๊กครับเอาดาบเพนโดมาแล้วครับมาถึงตีไม่โดนพี่ตั๊กโดนตีกลับ เอาละครับ ตีพี่ตั๊กต่อโอ้โหพี่ตั๊กซีดครับเจ็บหลัง ชุดนี้ครับต้องเป็นท่าไม้ตายครับ แกมันแค่ความผิดพลาดทางอสุจิของฉันนะ ทางนี้พี่ตั๊กจับเวียงไปเข้ากันแท้ครับ เวียงไปอีกเข้าอัดเข้าไปอีกและต่อด้วยนี้ครับ และส้นเล็กสวิกครับ เล่นงานต่อครับ พี่ตั๊กกวักมือเรียกเลยครับลุกขึ้นมาสิจ้ายาหยี ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมานี่อ๋อมาพี่ตั๊กก็โหโดนจับทุ่มเลยครับ โอ้แข็งแรงมากทางนี้บีบคอพี่ตั๊กพี่ตั๊กว่าไงพี่ตั๊กไม่ยอมพี่ตั๊กไม่ยอมพี่ตั๊กว่าไงต่อยต่อยต่อยศอกอัดเสริมแรงเข้ามาพี่ตั๊กเข้ามาโดน หักคอครับโอ้โห พี่ตั๊ก บริบูรณ์ของเรา ทางนี้ โดนบีบคอแล้วครับพี่ตั๊กโดนบีบคอแล้วพี่ตั๊กบอกหายใจไม่ออกใจเย็นใจเย็นน้องสาวใจเย็นน้องสาวทางนี้พี่ตั๊กพยายามจะแก้ท่าแก้ท่าครับไม่ใช่แก้ผ้าทางนี้โดนต่อยไป ทางนี้เข้ามาพี่ตั๊กศอกอัดนั่นนี่ครับโชว์ท่าเหนือโอ้โห นี่พี่ตั๊กบอกมาลุกขึ้นมาที่รักมา พี่ตั๊กว่าไงพี่ตั๊กบิดแขนเลยครับ บิดแขนเสร็จแล้วพี่ตั๊กขึ้นเชือกนี่ครับโชว์ความแข็งแรงและต่อด้วยหักแขนของ Lady Nemesis ครับ โอ้โหพี่ตั๊กเอาอาวุธมาแล้วครับ พี่ตั๊กบอกยังไม่ใช้ยังไม่ใช้พี่ตั๊กบอกมานี่คนสวยจ้าชวับ นี่ครั้งนี้จะเล่นงานเจอเตะไข่โอ้ยจุกเลยครั้งนี้ ว่าไงจะเล่นงานเขาได้ไหมนี่ถูไปหนึ่งทีเจอศอกกลับเอายังไงเจอต่อยโอ้ยพี่ตั๊กมึนละอ่ะพี่ตั๊กกิ่งมาแล้วกระโดดมานี่ครับอัปเปอร์คัตเข้าไป และต่อด้วยนี่ครับหักหลัง แล้วก็ Russian leg sweep ไปอีกรอบหนึ่ง เอาครับพี่ตั๊กขึ้นเชือกแล้วกระโดดทิ้งศอก นี่ครับโชว์ความแข็งแรงครับพี่ตั๊ก บริบูรณ์ของเราครับ วันนี้มาคนเดียวครับ เดี๋ยวมีพี่ตั๊กแล้วแมตช์ต่อไปเราคงต้องมีพี่นุ้ยแล้วครับ ทางนี้ พี่ตั๊ก บริบูรณ์เล่นงานต่อครับ จัดการ หักคอครับ neckbreaker เอาละครับโชว์ความแข็งแรง ของพี่ตั๊ก บริบูรณ์ ทางนี้นี่ครับตัดลำตัวทางนี้โดนจับยกเลยโอ้โห back เรียกว่า back suplex นะฮะ ทางนี้บีบคอจับยกมาฟาดลงไปกับพื้นครับ และต่อด้วยนี่ครับ Boston Crab ครับโอ้โห Boston Crab และยังไงครับพี่ตั๊ก บริบูรณ์ทนได้ไหมพี่ตั๊กว่าไงพี่ตั๊กนี่ครับโอ้โห เอาละครับพี่ตั๊กบอกมาความซาดิสความซาดิสต้องมาโอ้ยโดนเตะทางนี้จับยกมาพี่ตั๊กหลบได้อ้าวพี่ตั๊กว่าไงหันมาทางนี้จ้านี่ ต่อยเสร็จและต่อด้วยนี่ครับ เอาไปกดก่อนวิ่งเข้าไปกระแทกด้วยนี่ซี่โครงซี่โครง โอ้พี่ตั๊กบอกนี่ครับได้ใจตั๊กแล้ว ได้ใจตั๊กแล้วโว้ยมาต่อด้วยท่านี้ครับสักวันต้องได้ดีแต่ไม่ได้นะครับโอ้โหโดน back body drop ครับ จับหนุนไปทางนี้เข้ามาจับยกโอ้โหสูงมากครับ โอ้ตั๊ก บริบูรณ์ดั้งนี่ฟาดกับพื้นใครมาครับ อันเดอร์เทเกอร์ครับ โอ้เพลงเปิดตัวอันเดอร์เทเกอร์แต่ว่าอันเดอร์เทเกอร์ไม่มาอันเดอร์เทเกอร์ ไม่มาครับทางนี้ พี่ตั๊กบอกเสร็จเลยแบบนี้เสร็จเลยสิจ๊ะคนสวยทางนี้เอ้าไม่ได้ครับโดนศอกทางนี้ว่าไงคนสวยว่าไงคนสวยเข้ามาปั๊มเหรอไม่ได้พี่ตั๊ก บริบูรณ์จับหักแขนมาเจอต่อยครับ ทางนี้เข้ามาจับหนุนอีกก็ ยกหน้าฟาดพื้นพี่ตั๊กหัวแตกครับ ทางนี้เข้ามาบีบคอพี่ตั๊กว่าไงพี่ตั๊กศอกศอกอัดไปทางนี้ว่าไงจับมาไม่ได้เจอ clothesline โอ้โหมันครับมันครับคู่นี้ ทางนี้จะบีบคอแล้วครับ ทางนี้จะบีบคออีกแล้วพี่ตั๊กโดนบีบคอพี่ตั๊กว่าไงร้องขอชีวิตไหมร้องขอชีวิตไหมร้องขอชีวิตไหมอย่าทำอย่าทำอย่าทำตั๊กอย่าทำตั๊กนะ ทางนี้ต่อยเลยครับ โอ้โหทางนี้พี่ตั๊กว่าไงมานี่เอ้าโดนเวียงครับพี่ตั๊ก เอาครับพี่ตั๊กเตะคืนบ้างครับ ตั๊ก บริบูรณ์แยบมาไม่ได้ทางนี้ ว่าไงล็อกคอมาและตบแขนไปหนึ่งทีนี่แน่นี่แน่ไหนไหนหอมจังเลยอู้นี่เฮดปัดเข้าไปที่ล่องอก แม่มันเป็นท่าของพี่ตั๊กจริงๆนะ <laughs> มาทางนี้เข้ามาเล่นงานต่อครับ จัดการ neckbreaker ครับ เอาละครับพี่ตั๊ก บริบูรณ์ พี่ตั๊ก บริบูรณ์เตรียมตัวเชือดแล้วครับเชือดแล้วเอาเสริมแรงวิ่งมาเสริมแรงรอบแล้วนี่ครับทิ้งไข่ให้ดมกดหนึ่งเอาสองโอ้ไม่ได้โอ้โหพี่ตั๊กโอ้อย่างนี้ทนได้ใช่ไหมทนได้แล้วน้องทนได้แล้วน้องหนีจับเปียงซะเลยเอาทางนี้พี่ตั๊กลุกขึ้นมาได้แจบมาไม่ได้ทางนี้จับยกเลยจับมาฟาดกับพื้นโอ้โหพี่ตั๊กเตี้ยงครับ ทางนี้ บีบคอพี่ตั๊กอีกรอบหนึ่งโอ้ดูความซาดิสดูความซาดิสบีบคอดูความซาดิสพี่ตั๊กว่าไงจะยอมไหมพี่ตั๊กพี่ตั๊กพี่ตั๊กอย่ายอมพี่ตั๊กสู้ๆพี่ตั๊กเอ้ยพี่ตั๊กว่าไงว้าวพี่ตั๊กพี่ตั๊กไม่ยอมครับโอ้ครั้งนี้ พี่ตั๊ก โดน headbutt สวนกลับ ครั้งนี้โอ้โหโดนจับยกแล้วโดนจับยกแล้วและ Tombstone Piledriver พี่ตั๊กเปียงครับ ตั๊กก็ตั๊กครับรอบนี้เดทครับ1ครับ2ครับโอ้โห3ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ พี่ตั๊กแพ้กับ เจ้าของสบู่ <laughs> เจ้าของสบู่ที่พี่ตั๊กขโมยมาครับแพ้ครับ ก็ แพ้กับ Lady Limousine นะครับ เป็นไงฮะมันไหมแมตช์นี้ มันไม่มันไม่รู้แต่ว่า คลิปนี้เดี๋ยวเอาไปลงในช่องนะครับ
Here is your winner.
เป็นการรีรันแน่นอนนะครับ